นกไม่กินหรอกลูก เอาหนูกินเลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่องใยหม่อนชวนเที่ยว เย่วันนี้ผมจะพาใยหม่อนมา ให้อาหาร <laughs> ให้อาหารควายนะครับผมควายกระบือนี่เอง ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่วานิชจังหวัด Phuket ตรงที่เห็นตรงนั้นจะเป็น คอกควายนะครับ ไป เราไปให้อาหารควายดีกว่า นู่นไง นู่นคือคอกควาย เราต้องเก็บหญ้าก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บหญ้ากันก่อนนะ โอเค มาเห็นแล้วหญ้า นี่ไง หญ้าข้างรั้ว ใยหม่อน ใยหม่อนต้องเก็บหญ้าก่อนนะ <laughs> ถอนหญ้าก่อนใยหม่อนนี่ ถอนหญ้าก่อนนะครับ โอ้โห นี่ ได้แล้ว นู่น ควาย ไป เอาละ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง นี่คือหญ้า เฮ้ย อันนั้นไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ให้กินได้ อ่ะ นี่ <laughs> เป็นยังไงคะ อ่ะใยหม่อนขา ใยหม่อน ตรงนู้นยังมีอีกนะนู่นนู่นนู่น นู่นไงย่า <laughs> กลัว อ่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะ อ่ะอ่ะ เอาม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 า ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวพ่อให้ดูกว่านะ เรียกดิมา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  มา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  ไม่มา ควายไม่มาเหรอ โอ้ น่าสงสาร มัมมัม โอ้ อ่ะมัมมัม <laughs> เออ อืม นั่งเลยเหรอ โอ้ย เฮ้ย เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราช่วยกันให้ โอเคไหม ช่วยกันให้ดีกว่านะ จะได้หมด โอเค มามาม เงียบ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  อร่อยไหมเนี่ย โอ้นั่นลูกควาย สำเร็จแล้วภารกิจในการให้อาหารควาย นะครับสำเร็จแล้วเย่ก่อนเย่ เย่ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพรวมของไร่วานิชกันนะครับ แบบรวดเร็วเลยนี่คือรถแทรกเตอร์ไถนา นี่คือนา นี่คือนาที่มีข้าว นี่คือบ้านเรือนไทย เกวียน บึงน้ำ ท่าน้ำ
ไหนทำอะไร เดี๋ยวหงายหลังนะ นกไม่กินหรอกลูก เอาหนูกินเลย
ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากผลงานช่องใยหม่อนชวนเที่ยวด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายกันบ๊ายบาย จุ๊บ